วันพีชอัพเดทรวบรวมและสรุปเบาะแสทั้งหมดของสมบัติลับวันพีชตั้งแต่ต้นอัปเดตล่าสุดจนถึงหลังจบภาควาโนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Series วันพีชอัปเดตซึ่งจะเป็น Series ที่เรามาอัปเดตข้อมูลแล้วก็เรื่องราวที่อยู่ในเรื่องวันพีชกันว่าจนถึงณปัจจุบันเรื่องราวและข้อมูลในประเด็นนั้นๆไปถึงไหนกันแล้วและสำหรับคลิปนี้หัวข้อที่เราจะมาอัปเดตกันก็คือข้อมูลและเบาะแสทั้งหมดของสมบัติลับวันพีชตั้งแต่ตอนแรกจนถึงเนื้อเรื่องณตอนปัจจุบันซึ่งณช่วงเวลานี้นะครับก็คือจบศึกภาควาโนะแล้วว่าในตอนนี้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสมบัติลับวันพีชมีอะไรถูกเปิดเผยแล้วบ้างอะไรที่ยังคงน่าสงสัยและเป็นปริศนาให้คนอ่านได้ขบคิดแล้วก็พูดคุยกันต่อเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโลกวันพีชคือโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดแสนแฟนตาซีการผจญภัยพลังพิเศษและทรัพย์สมบัติมากมายที่ถูกซ่อนอยู่ในที่ต่างๆและหนึ่งในทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีค่ามากที่สุดก็คือมหาสมบัติลับวันพีชสมบัติลับวันพีชนะครับก็คือสมบัติที่ผู้คนกล่าวขานกันว่าใครก็ตามที่ครอบครองสมบัตินี้ได้ก็เหมือนกับได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไว้สิ่งเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่ความมั่งคั่งชื่อเสียงเงินทองแล้วก็อำนาจและเจ้าแห่งโจรสลัดก็คือฉายาของผู้ที่ได้ครอบครองสมบัติลับวันพีชนี้ฉายานี้นะครับคือฉายาที่สื่อว่าคนผู้นั้นครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ซึ่งการครอบครองสมบัติลับวันพีชได้ก็คือการครอบครองโลกได้นั่นเองในประวัติศาสตร์ตลอดมาของโลกในวันพีชไม่เคยมีผู้ใดเลยนะครับที่ครอบครองสมบัตินี้ได้แต่มีหนึ่งคนที่เคยครอบครองได้นั่นก็คือโกลดีโรเจอร์ผู้ที่ได้รับสมญานามเจ้าแห่งโจรสลัดคนแรกของโลกเมื่อ 25 ปีก่อนนับจากเวลาของเรื่องณปัจจุบันหลังจากที่โกลดีโรเจอร์นะครับไปถึงสมบัติลับวันพีชนี้แล้วเขาก็ถูกยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดผู้คนต่างก็มุ่งหวังต้องการที่จะแย่งชิงสมบัตินี้จากโกลดีโรเจอร์สมบัติที่มีค่ามหาศาลทั้งยังมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันก็ฟังดูเป็นเหมือนกับเรื่องที่เหลือเชื่อแล้วก็เกินกว่าที่จะคิดไปมากนะครับผู้คนบางส่วนก็ไม่คิดว่าสมบัตินี้จะเป็นสมบัติที่มีอยู่จริงหรือเปล่าอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือหรือไม่ก็เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาจนในวันหนึ่งก่อนที่โกลดีโรเจอร์เจ้าแห่งโจรสลัดจะโดนประหารเมื่อ 24 ปีก่อนคำพูดของเขาก่อนตายเป็นสิ่งที่ยืนยันให้กับผู้คนทั่วโลกที่กำลังสงสัยถึงการมีอยู่ของสมบัติลับวันพีชนี้ว่าสรุปแล้วสมบัติลับวันพีชมีอยู่จริงหรือไม่และคำพูดสุดท้ายที่โกลดีโรเจอร์ทิ้งไว้ก็คือข้าได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วถ้าใครอยากได้ก็หามันให้เจอสมบัติลับวันพีชนี้มีอยู่จริงแล้วโรเจอร์ก็ยิ้มออกมาแล้วตัวเขาก็ถูกประหารคำพูดก่อนตายของโกลดีโรเจอร์ทำให้เกิดยุคสมัยแห่งโจรสลัดผู้คนต่างออกเดินเรือเพื่อที่จะค้นหาสมบัติลับวันพีชต่างคนต่างก็มีเหตุผลบางคนก็ต้องการชื่อเสียงเงินทองบางคนก็ต้องการพลังอำนาจ บางคนก็ต้องการแค่การผจญภัยค้นหาสมบัติ อย่างเช่นพระเอกของเรื่องมังกี้ดีลูฟี่เด็กหนุ่มที่คลั่งไคล้การผจญภัยแบบสุดๆ การได้ออกผจญภัยเพื่อตามล่าหาสมบัติคือเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับเขา และสถานที่ซ่อนสมบัติลับวันพีชไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่มีเพียงแค่ข่าวลือว่าสมบัติลับวันพีชอยู่ที่เกาะสุดท้ายของทะเลแกนไลน์ทะเลที่ขึ้นชื่อว่าโหดแล้วก็บ้าคลั่งมากที่สุด เพราะว่าเต็มไปด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายพร้อมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา รวมทั้งทะเลแห่งนี้ก็ยังเป็นที่รวมของเหล่าโจรสลัดมากมาย ที่ต่างก็จ้องจะมาหาสมบัติลับวันพีชและชื่อของเกาะสุดท้ายที่ซ่อนสมบัติลับวันพีชเกาะราฟเทล โดยที่มาของชื่อนี้น่าจะมาจากคำว่าเส้นทางที่ยากลำบากแล้วก็ขรุขระซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ ก็สมกับชื่อสถานที่ซ่อนของสมบัติลับที่ถ้าใครครอบครอง ก็จะเหมือนกับครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วชื่อของเกาะมาจากอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งเป็นคำพ้องเสียง ซึ่งจะเป็นคำว่าอะไรนั้นนะครับ ไว้ผมจะเล่าถัดไป การที่จะไปถึงที่เกาะราฟเทลได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะการเดินทางในทะเลแกนไลน์ไม่สามารถใช้เข็มทิศแบบปกติทั่วไป แล้วก็แผนที่ในการเดินเรือได้ เพราะว่าแต่ละเกาะนะครับก็จะมีแม่เหล็กพิเศษที่แผ่ออกมาทำให้รบกวนการทำงานของเข็มทิศทั่วๆไป จะต้องใช้เข็มทิศชนิดพิเศษที่เรียกกันว่าล็อกโพสและเข็มทิศล็อกโพสนี้จะทำการค้นหาแม่เหล็กของเกาะถัดไป และทำการล็อกทิศทางไว้ ซึ่งระยะเวลาในการล็อกแม่เหล็กของเกาะถัดไป ก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเกาะนั้นๆ อาจจะเป็นวัน สัปดาห์ หรือเป็นปีก็ได้ และการที่จะเดินทางไปสู่เกาะสุดท้าย จะต้องทำการเดินทางจากเกาะสู่เกาะไปเรื่อยๆ ไม่สามารถเดินทางข้ามเกาะหรือว่าข้ามเส้นทางได้ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 7 เส้นทาง จะเลือกเส้นทางไหนก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เข็มทิศก็จะพาไปถึงเกาะสุดท้ายจนได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นข้อมูลที่คุณคอกคัตอดีตลูกเรือของเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์เป็นคนบอกกับนามิในตอนก่อนที่จะเข้าสู่ทะเลแกนไลน์แต่ในเวลาต่อมาเนื้อเรื่องก็เปิดเผยเพิ่มเติม ว่าการจะไปถึงเกาะสุดท้ายราฟเทลไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางผ่านเกาะไปเรื่อยๆ จนถึงเกาะสุดท้าย แต่ยังต้องอาศัยหินประหลาดที่เรียกกันว่าโพเนกีฟในการนำทางด้วย ซึ่งข้อมูลนี้ก็เปิดเผยเพิ่มเติมมาในเนื้อเรื่องที่เกาะโซล ข้อมูลนี้ทำให้นามิถึงกับสับสน เพราะว่าต่างจากข้อมูลที่เธอเคยได้รับมาก่อน ว่าแค่เดินทางตามเกาะไปเรื่อยๆ ก็คงจะเจอเกาะสุดท้ายราฟเทลนี้เอง แต่กลับกลายเป็นว่าต้องใช้หินประหลาดโพเนกีฟร่วมด้วย แต่อินุอาราชิที่เป็นคนบอกข้อมูลเรื่องนี้กับนามิ ได้บอกให้เธออย่าเพิ่งตื่นตกใจไป เพราะว่าถ้าคุณคอกคัตบอกมาแบบนั้น มันก็เป็นแบบนั้นแหละ ตามปกติแล้วเส้นทางการไปสู่เกาะราฟเทล จะต้องเดินทางไปให้ถึงจุดสุดท้าย ที่ล็อกโพสจะพาไปให้ถึงได้ก่อน แล้วถึงจะได้รู้เบาะแสต่างๆ โดยเบาะแสที่จะได้ก็คือปริศนาหินโพเนกีฟ อักษรโบราณ อารยธรรมที่สร้างมันขึ้นมา และเบาะแสของเกาะสุดท้ายที่แท้จริง ซึ่งเป็นเกาะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เกาะราฟเทลนั่นเอง ซึ่งที่จริงแล้วเส้นทางเดินเรือของพวกลูฟี่ได้เดินผ่านสถานที่นั้นมาแล้ว พูดง่ายๆก็คือเส้นทางการเดินเรือณปัจจุบันของพวกลูฟี่ได้ลัดขั้นตอนทั้งหมดมาหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดหมายสุดท้ายของล็อกโพสก็ได้ แต่ถ้าอยากจะลองไปก็ไปได้ไม่ได้ผิดอะไร เพราะสุดท้ายแล้วก็จะต้องมาจบที่การใช้หินโพเนกีฟในการนำทางไปสู่ราฟเทลอยู่ดี หินโพเนกีฟคือหินโบราณขนาดใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งทนทาน ไม่สามารถที่จะถูกทำลายได้ ไม่มีใครรู้ว่าที่ไปที่มามาจากไหน โดยบนหินนั้นก็จะมีตัวอักษรโบราณสลักเอาไว้ ตัวอักษรเหล่านี้เรียกกันว่าอักษรโพเนกีฟ คนทั่วไปไม่สามารถที่จะอ่านแล้วก็ตีความได้ นอกจากนักโบราณคดีที่ร่ำเรียนมาโดยเฉพาะ ในโลกใบนี้คนที่สามารถอ่านอักษรโพเนกีฟได้ที่เหลืออยู่ก็มีเพียงแค่โรบินเท่านั้น ตลอดการเดินทางของพวกลูฟี่ตามเกาะต่างๆ ก็จะพบเจอหินเหล่านี้บ้างประปราย ไม่ว่าจะเป็นที่อาณาจักรอาราบาสตา เกาะแห่งท้องฟ้า แล้วก็ที่เกาะเงือก ซึ่งพวกลูฟี่นะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรกับหินโบราณโพเนกีฟ เพราะว่าไม่ได้มีใครสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มีเพียงแค่โรบินคนเดียว พวกลูฟี่ก็คงคิดว่าเป็นเพียงแค่หินโบราณก้อนหนึ่งที่อยู่ตามเกาะทั่วไป เบาะแสของหินโพเนกีฟก็มีเพียงแค่ว่าข้อความที่ถูกสลักไว้เกี่ยวข้องกับยุคสมัยร้อยปีแห่งความว่างเปล่า แล้วก็อาวุธโบราณที่หลับไหลอยู่ และใครก็ตามที่มาศึกษาและพยายามที่จะถอดข้อความที่อยู่ในหินโพเนกีฟนี้ ก็เท่ากับว่าผิดกฎหมาย เพราะรัฐบาลโลกสั่งห้ามไม่ให้ศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ประวัติศาสตร์ในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่า จนถึงเนื้อเรื่องณปัจจุบันยังไม่เปิดเผยว่าเป็นอะไร รู้เพียงแค่ว่าเป็นการทะเลาะกันระหว่างสองอาณาจักร รัฐบาลโลกในอดีต กับอาณาจักรโบราณที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อ แล้วก็มีบุคคลปริศนาที่ชื่อว่าจอยบอยเกี่ยวข้องอยู่ด้วย ซึ่งจอยบอยก็คือบุคคลที่เขียนจดหมายขอโทษถึงองค์หญิงเงือกในอดีต ที่ตัวเองไม่สามารถทำตามสัญญาได้ โดยสลักข้อความไว้ในหินโพเนกีฟที่เกาะเงือก แล้วก็เรื่องราวของอาวุธโบราณที่หลับไหลอยู่ ซึ่งในเนื้อเรื่องณปัจจุบันก็เปิดเผยมาแล้วว่ามีด้วยกันทั้งหมด 3 สิ่ง นั่นก็คือโพไซดอน พลูตัน แล้วก็ยูเรนัส ซึ่งทั้งหมดนะครับก็ถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้า โดยตัวตนของโพไซดอนนั้นก็คือองค์หญิงเงือกที่มีพลังในการควบคุมเจ้าแห่งทะเล พลูตันก็คือเรือรบที่มีอานุภาพสูง มีแบบแปลนสามารถสร้างได้ แต่แบบแปลนนี้ก็ได้ถูกเผาทำลายไปแล้วโดยแฟรงกี้ในภาคศึกชิงตัวโรบินที่ NES Lobby สถานที่อยู่ของพลูตันยังไม่เปิดเผยแน่ชัด รู้เพียงแค่ว่าเกี่ยวข้องกับอาณาจักรอาราบัสตาแล้วก็ที่ประเทศวาโนะส่วนอาวุธโบราณชิ้นสุดท้ายยูเรนัสยังคงเป็นปริศนาว่าเป็นอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหน หินโบราณโพเนกีฟมีบนโลกทั้งหมดประมาณ 30 ก้อน คำว่ามีประมาณ 30 ก้อนนะครับ มันไม่ใช่หมายความว่ามี 30 ก้อนพอดี แต่มันคือ 30 ก้อนแบบบวกลบ ซึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่ ในหินโบราณทั้งหมดประมาณ 30 ก้อนนี้ จะมีอยู่ 4 ก้อนที่เป็นหินที่บอกเส้นทางที่เรียกกันว่าโรดโพเนกีฟซึ่งโรดโพเนกีฟจะมีลักษณะที่เด่นชัดเพราะเป็นหินโพเนกีฟที่มีสีแดงหรือที่คนในโลกวันพีชเรียกกันว่าศิลาแดงและในหินโบราณทั้ง 30 ก้อนนี้ก็ยังมี 9 ก้อนที่มีข้อมูลที่แท้จริงที่เกี่ยวข้องกับความลับของโลกและการที่จะเปิดเผยความลับของโลกใบนี้ได้จะต้องใช้โรดโพเนกีฟทั้ง 4 ก้อนนำทางไปที่ราฟเทลและนำข้อมูลจากหินทั้ง 9 ไปด้วยและพิกัดที่แท้จริงของเกาะราฟเทลเกาะที่มองไม่เห็นที่ผู้คนเฝ้าตามหาก็คือจุดตัดระหว่างสถานที่ทั้ง 4 แห่งที่หินโรดโพเนกีฟชี้ไปนั่นเองแล้วในปัจจุบันหินโรดโพเนกีฟหรือว่าศิลาแดงอยู่ที่ไหนกันบ้างล่ะ หินก้อนแรกนะครับก็อยู่ในความครอบครองของ1ใน4จักรพรรดิบิ๊กมัมหินก้อนที่2ก็ตั้งอยู่ในป่าวาฬของเกาะโซลเกาะที่เป็นช้างเดินได้ขนาดยักษ์ที่เป็นที่อยู่ของเผ่ามิงหินก้อนที่3ตั้งอยู่ในประเทศวาโนะส่วนหินก้อนที่4ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ในอดีตถูกตั้งอยู่ในเกาะเงือกซึ่งลูฟี่พระเอกของเรื่องก็ได้ข้อมูลที่อยู่ในโรดโพเนกิฟมาแล้วทั้งหมด2ก้อนและหลังจากจบภาควาโนคุนิก็น่าจะได้ข้อมูลของหินก้อนที่3มาคงเหลือเพียงแค่หินก้อนสุดท้ายที่ในอดีตตั้งอยู่ที่เกาะเงือกที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครและก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนและในที่สุดเรื่องราวของสมบัติลับวันพีชสมบัติที่ผู้คนเฝ้าตามหาแข่งแย่งในยุคปัจจุบันก็ถูกเปิดเผยขึ้นในภาคย้อนอดีตของโคซึกิโอเด้งโอเด้งคือผู้ที่จะได้รับสืบทอดตำแหน่งโชกุนของประเทศวาโนคุนิแต่เลือกที่จะออกมาผจญภัยที่โลกภายนอกแล้วก็ได้มาเป็นลูกเรือของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่หนวดขาวและเจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์ในการผจญภัยครั้งสุดท้ายของชีวิตเขาก่อนที่ตัวเขาจะตายลงเพราะโรคร้ายที่รักษาไม่หาย เพราะที่จริงแล้วต้นตระกูลของโคซึกิโอเด้งคือผู้ที่ทำการสลักหินโบราณโพเนกีฟขึ้นมาและวิชาในการสลักหินรวมทั้งการถอดข้อความก็ถูกสอนต่อๆกันมานั่นก็เลยทำให้โอเด้งสามารถที่จะอ่านแล้วก็เข้าใจข้อความในหินโบราณโพเนกีฟได้การที่โอเด้งร่วมเดินทางไปกับโกดีโรเจอร์จะทำให้โรเจอร์สามารถไปถึงที่ซ่อนสมบัติลับวันพีชได้นั่นเองและสมบัติลับวันพีชนี้แท้ที่จริงแล้วในยุคสมัยของโกดีโรเจอร์มันเป็นเพียงแค่นิทานปรัมปราเรื่องเล่าที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริงไม่มีใครรู้ว่าเกาะสุดท้ายคือเกาะอะไรแล้วก็ชื่ออะไรเหล่าโจรสลัดในตอนนั้นก็แทบไม่มีใครสนใจในสมบัตินี้เลยมีเพียงแค่โกดีโรเจอร์นี่แหละที่มุ่งมั่นจะต้องตามหาสมบัตินี้ให้เจอให้ได้ก่อนตายสิ่งที่โรเจอร์รู้มีเพียงแค่อย่างเดียวว่าทะเลแกนไลน์นี้มีเกาะสุดท้ายอยู่แล้วที่เกาะสุดท้ายนี้ก็มีมหาสมบัติซ่อนอยู่โรเจอร์ใช้เวลาเดินทางอย่างยาวนานจนในที่สุดตัวเขาก็สามารถไปถึงเกาะสุดท้ายที่เข็มทิศล็อกโพสจะสามารถพาไปได้ซึ่งเกาะนั้นก็คือเกาะโรสตาร์โรเจอร์ไปถึงที่เกาะนี้ได้เมื่อ39 ปีก่อนแต่เส้นทางที่เหมือนกับว่าสุดแล้วแต่แท้ที่จริงกลับยังสามารถที่จะไปต่อได้เข็มทิศของล็อกโพสซึ่งปกติเมื่อไปถึงเกาะไหนก็จะทำการล็อกที่เกาะถัดไปแต่ในครั้งนี้เข็มทิศกลับหมุนมั่วไปหมดทำให้โรเจอร์นะครับมั่นใจได้เลยว่ายังมีเกาะสุดท้ายที่ซ่อนอยู่เหลืออีกหนึ่งเกาะและที่เกาะนั้นจะต้องมีมหาสมบัติลับซ่อนอยู่แน่นอน และถ้าหากว่าโกดีโรเจอร์สามารถเดินทางไปจนถึงเกาะสุดท้ายที่ซ่อนอยู่นี้ได้ เขาจะเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์บนโลกใบนี้ที่สามารถเดินทางรอบโลกได้จนครบ ซึ่งในยุคสมัยนั้นไม่มีใครสนใจเรื่องการเดินทางครบรอบโลกแบบที่โรเจอร์ต้องการ เรียกได้ว่าความฝันของโกดีโรเจอร์ถ้ามองจากคนนอกก็เหมือนกับความฝันลมๆแล้งๆนั่นแหละ หลังจากที่โอเด้งทำการตกลงร่วมเดินทางไปกับโรเจอร์และได้รับข้อมูลของหินโบราณโรดโพเนกีฟครบทั้ง4ก้อน ในที่สุดโรเจอร์ก็ไปถึงที่เกาะสุดท้าย และที่แห่งนี้ปริศนาทุกอย่างก็ถูกเปิดเผย ทั้งเรื่องราวของความลับร้อยปีแห่งความว่างเปล่า เรื่องราวของอาวุธโบราณทั้ง3ว่าคืออะไร และสมบัติลับที่ซ่อนอยู่คืออะไร ซึ่งสมบัติที่ถูกซ่อนอยู่ไว้ที่เกาะแห่งนี้ คือสมบัติของชายปริศนาที่ชื่อว่าจอยบอยเป็นคนซ่อนไว้ ในช่วงเวลา100ปีแห่งความว่างเปล่านั่นเอง และปฏิกิริยาของโกดีโรเจอร์เมื่อเขาเห็นสมบัติลับที่ตัวเองเฝ้าตามหามาตลอดทั้งชีวิต ก็คือการหัวเราะออกมาด้วยความขบขัน ไม่แม้แต่โรเจอร์ แต่รวมถึงเหล่าลูกเรือที่มาด้วยเช่นกัน ที่ต่างคนก็ต่างหัวเราะกันออกมา และในที่สุดเกาะสุดท้ายที่ไม่เคยมีใครมาถึงมาก่อน ไม่เคยมีใครเชื่อ และไม่เคยมีชื่อก็ถูกตั้งชื่อว่าลาฟเทล ซึ่งลาฟนี้นะครับ ไม่ใช่ลาฟที่แปลว่าขรุขระแต่มันคือลาฟที่หมายถึงเรื่องตลกต่างหาก หลังจากที่โกดีโรเจอร์พบสมบัติลับนี้ เขาก็ได้ถูกทั่วโลกตั้งฉายาว่า เจ้าแห่งโจรสลัด ฉายาที่แสดงถึงผู้ที่ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ทั้งชื่อเสียง ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจบารมี ทั่วโลกเริ่มแตกตื่นในตัวตนของสมบัตินี้ ทั้งเหล่าทหารเรือแล้วก็โจรสลัด ผู้คนที่รู้ข่าวต่างก็ต้องการที่จะมาแย่งชิงสมบัติจากโกดีโรเจอร์ ทั่วโลกขนานนามสมบัติที่โกดีโรเจอร์ครอบครองว่ามหาสมบัติลับหนึ่งเดียววันพีชนับจากนั้นเป็นต้นมา และก็เริ่มมาแน่ใจจริงๆว่าสมบัติลับนี้มีตัวตนอยู่จริงๆจากคำพูดของโกดีโรเจอร์ก่อนตายและในเมื่อสมบัติลับวันพีชณปัจจุบันไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของดังนั้นใครก็ตามที่ครอบครองมันได้ก็จะครอบครองอำนาจที่ยิ่งใหญ่แบบที่โกดีโรเจอร์เคยได้รับนั่นก็เลยทำให้ผู้คนณปัจจุบันต่างก็แย่งชิงสมบัติลับวันพีชนี้ เอาละครับและจากนี้ไปเราก็จะมาสรุปข้อมูลแล้วก็เบาะแสทั้งหมดของสมบัติลับวันพีชกันจากทั้งหมดที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามีอะไรบ้างสมบัติลับวันพีชแต่เดิมก็เป็นเพียงแค่นิทานปรัมปราเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะมีจริงและเรื่องเล่าที่ว่าก็คือที่เกาะสุดท้ายของทะเลแกนไลน์มีสมบัติซ่อนอยู่สมบัติลับนี้เกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์100 ปีแห่งความว่างเปล่าและผู้ที่ทำการซ่อนสมบัติไว้ก็คือชายปริศนาที่ชื่อว่าจอยบอยเรื่องราวของจอยบอยเต็มไปด้วยปริศนามากมายณตอนปัจจุบันข้อมูลของเขาก็มีเพียงแค่ว่า เขาคือผู้ครอบครองผลปีศาจนิกานิกาในอดีต แล้วก็มีฉายาว่าเทพพระอาทิตย์ เป็นขวัญใจของเหล่าทาสในยุคอดีต เป็นผู้ที่เขียนจดหมายขอโทษ ถึงองค์หญิงเงือกในอดีต ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ส่วนไหน ของความขัดแย้งในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่า ที่เป็นความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลโลกในอดีต กับอาณาจักรโบราณที่ยังไม่เปิดเผยชื่อ และจอยบอยคนนี้ก็เป็นผู้ที่สร้างอาวุธโบราณทั้ง 3 ขึ้นมา เวลาผ่านไป 800 ปี ผู้ที่ค้นพบสมบัติของจอยบอยก็คือโกดีโรเจอร์ เจ้าแห่งโจรสลัดเมื่อ 25 ปีก่อน แล้วก็เป็นโกดีโรเจอร์คนนี้ที่เป็นคนตั้งชื่อให้กับเกาะสุดท้ายว่าราฟเทล ซึ่งก็คงมาจากเรื่องราวของมัน ซึ่งราฟคำนี้ก็มาจากคำว่าตลกขบขัน และที่ตั้งของเกาะราฟเทลก็ไม่ใช่เกาะสุดท้าย ตามที่คนทั่วโลกเข้าใจกัน แต่การเดินทางไปถึงจุดสุดท้าย ที่ล็อกโพสจะพาไปได้ต่างหาก ถึงจะทราบเบาะแสที่แท้จริงของเกาะราฟเทล ซึ่งเส้นทางการเดินเรือของพวกลูฟี่ก็ผ่านเกาะสุดท้ายที่ว่านี้ไปแล้ว ต่อมาเมื่อโกดีโรเจอร์ได้ตายลงไป ชื่อเกาะราฟเทลนี้ก็คงถูกผู้คนเรียกว่าเป็นราฟที่หมายถึงเส้นทางที่ขรุขระแล้วก็ยากลำบาก ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเดิมทีทะเลแกนไลน์ก็เป็นทะเลที่บ้าคลั่งอยู่แล้ว และคำว่ามหาสมบัติลับวันพีชหนึ่งเดียว ก็เป็นชื่อที่คนทั่วโลกตั้งชื่อให้สมบัติที่โกดีโรเจอร์พบ หลังจากที่เขาค้นพบมันแล้ว สุดท้ายแล้วตัวตนของสมบัติลับวันพีชก็ยังคงเต็มไปด้วยปริศนามากมาย เพราะจากคำพูดของโกดีโรเจอร์ที่บอกว่าเขามาเร็วเกินไป ซึ่งคำว่ามาเร็วเกินไปนี้ น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกิดขององค์หญิงเงือก อาวุธโบราณโพไซดอน และคนที่จะก้าวข้ามผ่านพวกเขาไป การที่สมบัติลับวันพีชเกี่ยวข้องกับอาวุธโบราณทั้ง 3 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันยังไง แต่ที่แน่ๆ ถ้าไปถึงที่เกาะราฟเทลจะรู้ทุกอย่างทั้งเรื่องราวของอาวุธโบราณ ประวัติศาสตร์100 ปีแห่งความว่างเปล่า แม้ว่าจะไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์ แบบพวกโรเจอร์ก็ตาม ก็น่าสงสัยนะครับ ว่าที่นั่นมันมีอะไรกันแน่ ซึ่งพวกเราก็คงได้แต่รอติดตาม และลุ้นไปกับพวกลูฟี่ ในการเดินทางของพวกเขาเพื่อค้นหาสมบัติลับวันพีชและคลิปนี้นะครับ ผมก็ทำได้เพียงแค่รวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆ ได้นำมาคิดแล้วก็พิจารณากันต่อ ว่าสมบัติลับวันพีชสุดท้ายแล้วจะเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไร และคาดเดาวิเคราะห์ว่าวันพีชจะคืออะไร ก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้ และสำหรับตัวผมวิเคราะห์ว่าวันพีชคืออะไร ก็มาติดตามกันได้ใน Series ไขปริศนาสมบัติลับวันพีชกันนะครับ Series ที่จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาว่าวันพีชคืออะไร จะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบสนุกๆ ตามประสาแฟนการ์ตูนเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ 7 ตอนแล้ว ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะเข้าไปฟังเล่นๆ ส่วนประเด็นว่าเกาะสุดท้ายของทะเลแกนไลน์เกาะโรสตาร์คืออะไร เกาะไหน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาทำคลิปแยกคุยกันนะครับ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากๆเช่นกัน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ